รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมขับเคลื่อนเมืองสุขภาพ เมืองอารยสถาปัตย์และเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล โดยบริษัท ดับเบิลเอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ทูตอารยสถาปัตย์
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
เยาวชน
โอ อาร์ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน
ของคนรุ่นใหม่
การเคหะแห่งชาติเพื่อคนทั้งมวล กระทรวงวัฒนธรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวล สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือ ทีเซป
อยากเห็น
สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
สะดวกปลอด
สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สานพลังภาคีเครือข่าย จัดงาน Voice of the Voiceless เสียงที่คนอื่นไม่ได้ยิน ประชากรกลุ่มเฉพาะครั้งที่สอง ภายใต้แนวคิดก้าวสู่สุขภาวะที่เป็นธรรม รับฟังทุกเสียงอย่างเท่าเทียม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ Impact Forum เมืองทองธานี เพื่อร่วมกันผลักดันข้อเสนอเชิงนโยบาย เก้า ข้อ สู่แนวทางลดปัญหาความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมทางด้านสุขภาพของประชากรกลุ่มเฉพาะ รับฟังเสียงตกหล่นในสังคม สร้างสิทธิและสวัสดิการเพื่อสุขภาวะที่ดีให้กับคนทุกกลุ่ม รวมถึงการขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล โดยมีดรสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในงานเสียงที่คนอื่นไม่ได้ยิน แต่งานนี้โดยสสส ก็จะมาร่วมกันขับเคลื่อน รวมพลังทุกภาคส่วนในสังคม เพื่อที่จะทำให้สังคมไทยได้ยินเสียงของประชากรกลุ่มเฉพาะให้มากขึ้น ชัดขึ้น ดังขึ้น เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอีกต่อไปนะครับ
หลักของวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยครับคือเสียงมันต้องเริ่มต้นจากเสียงแล้วก็แต่ละกลุ่มจะต้องมีตัวตนแล้วก็มีความชัดเจนว่าเขาต้องการเรียกร้องสำหรับคนกลุ่มเขาอย่างไรคือต้องขอบคุณสสสนะครับในมิติแผนงานที่กลุ่มต่างๆที่บางครั้งสังคมอาจจะยังไม่รู้จักด้วยซ้ำไปถ้าสังคมไม่รู้จักเนี่ยการที่จะไปสนับสนุนผ่านนโยบายต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำได้ยากแต่เมื่อเราเขามีตัวตนขึ้นมาแล้วแล้วก็มี voice ก็มีเสียงขึ้นมานี่แหละอันเนี้ยผมผมย้ำว่ามันเป็นพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเมื่อมีความมีศักดิ์ศรีและมีความเข้าใจในแต่ละกลุ่มแล้วเนี่ยผมว่าการเดินในทุกเรื่องจะยั่งยืนมันเหมือนกับการติดกระดุมเม็ดแรกถูกเราจะเดินหน้าไปด้วยกันในทุกปัญหาที่เชื่อมโยงกันแล้วเราจะสามารถใช้นโยบายกับกฎหมายไปแก้ไขและความเข้าใจของผู้ผู้ที่เป็นผู้บริหารครับ
ฉะนั้นในช่วงต้นเนี่ยเราคิดว่าในหลายกลุ่มกลุ่มคนไร้สัญชาติ คนไร้บ้านต่างๆ เหล่านี้นะครับเราได้ผ่านขั้นตอนของการที่ทำให้เขามีตัวตน เขาเข้าถึงบริการพื้นฐานของรัฐหลายส่วน ซึ่งแต่เดิมไม่เคยจะเข้าถึงได้เลย แต่แต่จากนั้นเนี่ยเราคิดว่าในบริการที่จะเกิดเนี่ยมีความจำเพาะ แล้วก็นำไปสู่การฝ่าอุปสรรคหลาย ๆ ตัวนะครับ ตรงนั้นเองเนี่ยต้องการความละเอียดอ่อน ต้องการความรู้ลึกที่เข้าไปแล้วมีนโยบายจำเพาะต่าง ๆ มากขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่น ทางด้านคนพิการมีความเข้มแข็งมากครับ ผู้นำทางด้านกลุ่มต่างๆ เหล่านี้ฟันฝ่าตัวเองมาได้ แล้วก็มานำกลุ่มได้เนี่ยเป็นแกนสำคัญเลยนะครับ
วันนี้เครือข่ายประชากรกลุ่มเฉพาะที่ร่วมงานกันกับสสสเนี่ยเข้ามาร่วมงาน สี่พันสี่ร้อย คนที่ลงทะเบียนนะคะ อาจจะมีจำนวนมากเกือบ ห้าพัน คนในงานวันนี้ ก็จะรวมพลังเพื่อส่งเสียงที่สะท้อนมาจากปฏิบัติการจริงในระดับพื้นที่ เพื่อจะทำเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายในด้านต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องเมืองที่ไม่ทิ้งใครค่ะ
งานนี้เราจะฟังเสียงจากผู้ที่ไม่ค่อยได้แสดงความคิดเห็น เพื่อที่จะให้กลุ่มหลายกลุ่มได้แก่ผู้พิการกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มชาติพันธุ์เป็นต้นนะฮะงานนี้จึงให้ทุกกลุ่มที่เป็นเครือข่ายของสสสมาแสดงออกมาบอกแล้วมีแบ่งกลุ่มห้องย่อยๆมาคุยกันที่จะช่วยเหลือให้ทุกกลุ่มอย่างเป็นธรรมในสังคมทุกๆกลุ่มต่อไปครับ
วันนี้รู้สึกประทับใจมากนะครับ เราเป็นเสียงส่วนน้อยที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้รับรู้รับรู้ในโครงการนี้นะครับ ซึ่งได้จัดขึ้น การที่ผมได้มาครั้งนี้ผมได้เห็นหลาย ๆ อย่างนะครับ โดยเฉพาะความหลากหลาย ความไม่เท่าเทียมในสังคม แต่เราจะทำยังไงสื่อสารให้กับสังคมได้รู้ว่าเสียงส่วนน้อยของเราน่ะสามารถสร้างความเท่าเทียมหรือสร้างความเปลี่ยนแปลงสังคมได้ดีแค่ไหนนะครับ
ถือว่าวันนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงพลังของคนพิการจำนวนมาก งานวันนี้ค่ะเราก็อยากจะกล่าวถึงว่ากลุ่มของคนเปราะบาง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของคนพิการ หรือกลุ่มของผู้สูงอายุที่มีการเพิ่มมากขึ้น สังคมเนี่ยต้องตระหนักในเรื่องของการที่จะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกเนาะหรือว่าการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการออกแบบกับของคนทั้งมวลไม่จำเป็นเฉพาะต้องเป็นของคนพิการนะคะ
รวมพลังลดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสุขภาพและสังคมก้าวสู่สุขภาวะที่เป็นธรรมรับฟังทุกเสียงอย่างเท่าเทียมครับ
โลกของเรามีสถิติใหม่เกิดขึ้นทุกวัน สถิติที่จะเปลี่ยนพวกเราให้ไม่เหมือนเดิม ปตท.เร่งปรับกระบวนการผลิต ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เร่งเปลี่ยนสู่ธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เร่งปลูกป่าเพื่อดูดซับก๊าซเรือนกระจก ให้แน่ใจได้ว่าเราจะมีโลกที่ดีขึ้นกว่าเดิม พี ที ที Net Zero เพื่อโลกที่ยั่งยืน
ร่วมขับเคลื่อนเมืองสุขภาพเมืองอารยสถาปัตย์และเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลโดยบริษัท ดับเบิลเอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ทูตอารยสถาปัตย์
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
เยาวชน
โอ อาร์ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน
ของคนรุ่นใหม่
การเคหะแห่งชาติเพื่อคนทั้งมวล กระทรวงวัฒนธรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวล สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือ ทีเซป
อยากเห็นบ้าน
สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
สะดวกปลอด
รายการกฤษนะทัวร์ยกล้อร่วมส่งเสริมวัดดังขลังดีมีอารยสถาปัตย์มีการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเช่นที่จอดรถทางลาดราวจับและห้องสุขาอารยสถาปัตย์เพื่อการเข้าถึงได้ของคนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายตามกติกาสากลขององค์การสหประชาชาติว่าด้วยการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังอีกต่อไป ไปกันที่วัดศรีดอนมูล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ โดยการนำของท่านพระครูสิริสินสังวร หรือท่านครูบาน้อยเตชะปัญโย เจ้าอาวาสที่ได้ดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาวัดศรีดอนมูล ให้มีอารยสถาปัตย์มากขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้จะเป็นวัดที่มีอายุเก่าแก่หลายร้อยปี แต่ก็ได้มีการปรับปรุงพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้ญาติโยมผู้สูงวัย ผู้พิการ และมนุษย์ล้อ หรือผู้ที่ใช้รถเข็น สามารถมาทำบุญไหว้พระและปฏิบัติธรรมที่วัดศรีดอนมูลได้โดยสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึง และเท่าเทียม ซึ่งล่าสุดทางวัดศรีดอนมูลกำลังสร้างมหาวิหารบุญบารมีหลวงพ่อเพชรอุดมทรัพย์สมปรารถนามูลค่าหลายร้อยล้านบาทโดยจัดให้มีทางลาดโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ด้านหน้ามหาวิหารและมีทางลาดเชื่อมโยงไปแทบทั่วทุกจุดภายในบริเวณวัดอีกทั้งยังได้มีญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันบริจาคทรัพย์ร่วมสร้างห้องสุขาอารยสถาปัตย์รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆถวายให้แก่วัดศรีดอนมูลเพื่อให้เป็นต้นแบบการปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์ในศาสนสถานที่วัดศรีดอนมูลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับ
วันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี ลูกศิษย์ลูกหา ครูบาน้อยเตชะปัญโย แห่งวัดศรีดอนมูล จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็มาพร้อมจิตพร้อมใจมารวมพลัง สร้างสรรค์บุญบารมี ร่วมกับครูบาน้อยอีกครั้งหนึ่ง ผมวันนี้ในนามประธานมูลที่อารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล ก็มาร่วมอนุโมทนาบุญสะสมบุญบารมีกันไปด้วยกันไปเรื่อยๆ
ได้ได้
เพราะว่าบุญบารมีเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องสร้างทำเพื่อจะมีความสุขความสบายใจ แล้วก็ได้เห็นเนี่ยครูบาได้นำเงินจากการร่วมบุญจากทั่วทุกสถานที่เนี่ยมาสร้างทำให้เราเห็นเลย อย่างนี้ก็เป็นมหาวิหารบุญบารมีที่มีอารยสถาปัตย์ไม่ทิ้งผู้สูงอายุคนพิการ ไม่ทิ้งมนุษย์ล้อไม่ลืมนะครูบาอ่า
ไม่ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมเพื่อให้เป็นการ มาคล้องจองถูกต้อง ที่อาจารย์กฤษณะละลายพร้อมคณะได้มาเยี่ยมเยียนเป็นระยะระยะให้ คติหลักการวิชาการได้สงเคราะห์อนุเคราะห์ เพื่อนใช้ล้อล้อเข็นหรือว่ารถเข็นหรือว่าเป็นทางทำเป็นทางลาดเพื่อจะได้เป็นการใช้ร่วมด้วยช่วยกันทุกระดับชั้นตามปานกลางที่สูงสุดเพื่อจะได้ มีความสุขกายสุขใจสุขจิตเจริญกายเจริญใจเจริญจิตทั่วถึงถึงทั่วมาปรับปรุงเสริมสร้างตกแต่งพัฒนาของใหญ่ของโตก็เกิดจากของนิดนิดน้อยของสวยงามเกิดจากความไม่สวยมางามมาก่อนของเจริญรุ่งเรืองเกิดจากความไม่เจริญรุ่งเรืองมาก่อนด้วยความวิริเยวิริเยนะทุกขมะเจติบุคคลเราล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรความเพียรมีที่ไหนความสำเร็จก็เกิดณขึ้นณที่นั่นเมื่ออาจารย์ได้ มีหลักการมีวิชาการมีปฏิบัติการมีเหตุมีผลแล้วก็มาปรับปรุงเสริมสร้างตกแต่งพัฒนาทำเพื่อทั่วทั่วไม่ยึดไม่ติดไม่หลงไม่เมาบอกเถอะใครใครอะไรทำไมที่ไหนเมื่อไรแต่ถ้าขึ้นมาเชียงใหม่ ก็มาใช้ได้เลยที่เราทำไว้เราไม่ยึดไม่ติดไม่หลงและไม่เมา ที่สุดนี้ขอให้อาจารย์กฤษณะละไลผู้เป็นประธานใหญ่อารยสถาปัตย์พร้อมทั้งคณะจงพ้นจากภัยไกลจากทุกข์พ้นจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยจงถึงพร้อมมาด้วยอายุวัตโก จงมีอายุมั่นขวัญยืนยาวธนวัตโกมีคู่ขงพระมักอูทุกสิ่งโอฬารสิริวัตโกมีสิริแปดประการครบถ้วนจงโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดกาลสัพพีนิโยบัสตุสัพพะโกวินาศสันโตมเตวัตตนดโยคีไกโกหวะปิวาทนสิริสนิจัง รุตาเจโนจตาโลธมาตติโยโนสุขังพลัง
สาธุ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดรับสมัครผู้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ถึง ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัวริซึมไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายเลขานุการคณะทำงานอำนวยการสรรหาผู้ว่าการโทร ศูนย์ หก ห้า สอง สาม หก แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ในวันและเวลาราชการนะครับ
โลกของเรามีสถิติใหม่เกิดขึ้นทุกวัน สถิติที่จะเปลี่ยนพวกเราให้ไม่เหมือนเดิม ปตท.เร่งปรับกระบวนการผลิต ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เร่งเปลี่ยนสู่ธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เร่งปลูกป่าเพื่อดูดซับก๊าซเรือนกระจก ให้แน่ใจได้ว่าเราจะมีโลกที่ดีขึ้นกว่าเดิม พี ที ที Net Zero เพื่อโลกที่ยั่งยืน
ร่วมขับเคลื่อนเมืองสุขภาพ เมืองอารยสถาปัตย์และเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล โดยบริษัท ดับเบิลเอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัด มหาชน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ทูตอารยสถาปัตย์
บริษัทปตท.จำกัด มหาชน
เยาวชน
โออาร์
ส่ง
บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัด มหาชน
ของคนรุ่นใหม่
การเคหะแห่งชาติเพื่อคนทั้งมวล กระทรวงวัฒนธรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวล สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือ ทีเซป
อยากเห็นบ้าน
สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
สะดวก
วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร จังหวัดลำพูน เป็นอีกหนึ่งโบราณสถานสำคัญที่มีอายุเก่าแก่กว่าพันปี ที่ได้มีการปรับปรุงพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์เพื่อรองรับญาติโยมทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกาย ให้สามารถเดินทางมากราบนมัสการพระธาตุหริภุญชัยได้ โดยสะดวกปลอดภัยเป็นธรรม เสมอภาคทั่วถึงเท่าเทียม โดยไม่มีการเลือกปฏิบัติ ก็ต้องขอกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนและเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหารที่ได้เมตตาสร้างทำพัฒนาให้วัดพระธาตุหริภุญชัย ซึ่งเป็นโบราณสถานเก่าแก่แห่งนี้ ได้เป็นต้นแบบของการปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์ในศาสนสถานที่ควรค่าแก่การกราบไหว้บูชา ทั้งในทางพระพุทธศาสนา และในการส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียม ด้วยวิสัยทัศน์ของพระนักพัฒนาแห่งเมืองพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูนครับ
นี่นี่ดูนะฮะนี่โอ้โหนี่มีทางลาดเห็นไหม
ฮะ อันนี้ถ้าคนจะขอขึ้นเราก็จะเปิดให้ขึ้นข้างหลัง
วัดโบราณ เออเห็นไหมนี่เขาอันนี้เป็นอะไรเป็นพระอุโบสถเหรอจ๊ะ
อันนี้พระวิหารพระพุทธจตุรทิศวิหารจตุรทิศอันนู้นเป็นวิหารทันใจ
อืม โอ้โห
อันนี้ทิศใต้โน้นทิศตะวันตก
คือยังบอกนี่คือวังในอดีตกาลเนี่ย
ใช่ พระธาตุนี่พญาอาทิตย์สร้างสร้างได้สามสี่ปีพระแม่ปทุมบดีพระมเหสีขอสร้างเคียงคู่ทุกชาติไปใครที่มาไหว้พระธาตุนี้กับพระธาตุนี้จะไม่มีวันที่จะแยกจากกัน
อืม โอ้โห อืม อืมนี่มีคำไหว้พระบรมธาตุหริภุญชัยนี่แต่ละวันก็จะมีญาติโยมสาธุชนมากราบไหว้ขอพร
ใช่ อันนี้
แล้วก็เวียนเทียนอย่างนี้เรียกอะไรฮะพระอาจารย์ฮะท่านเจ้าบ้านอ๋อเวียนเทียนนะ
อันนี้เวียนเทียนฮะ นี่โพ
อันนี้
อันนี้อันสาระ
โอ้โหนี่สวยมากเลยนะ
สาระลังกาสาระอินเดีย
เนี่ยดอกใบดกมากเลยอ่ะ
อ่านั่น
ดูแล้วทุกจุดนะมีทางลาดหมดเลยนะต้อง
ใช่
กราบขอบพระคุณท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสเจ้าคณะจังหวัดลำพูนนะสอดคล้องกับแนวทางสากลว่าด้วยการพัฒนายั่งยืนไม่ทิ้งพวกเราไว้ข้างหลัง
ลำพูนไม่ลำพัง
เออลำเพราะลำพูนไม่ลำพังเออ
ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ไม่ทิ้งใครข้างหลังเนี่ย
เราต้องไปด้วยกัน
โอ้นี่เป็นบุญกุศลนะใครที่มากี่ครั้งก็ชื่นใจนะนี่ก็มีทางขึ้นหมดโอ้นี่ดีนะทำมานานแล้วเนี่ยนะท่านเจ้าอาวาสนะ
ใช่ฮะ นี่พระไพลีพินาศ
พระไพลีพินาศเนี่ย
ตั้งแต่องค์นี้มานะพายุไม่เข้าเลยเอาไว้สี่ทิศเลย
โอ้โห โหเมื่อก่อนนี่หมายความว่าลำพูนนี่พายุเข้าทุกปี
ที่วัดพระธาตุจะ เรียกว่าไม้หักหลักกูด
แรงนะเลยต้นไม้ล้มหักอะไรเงี้ยฮะ
แรง โอ้เดี๋ยวนี้หลายปีมาแล้วลมไม่เข้าเลยอะมาก็ธรรมดาแต่ว่าไม่ถึงกับหักโค่น
สาธุ ช่วยปราบภัยมนุษย์เดือดร้อนนะ
ข้าศึก
อืม
กิเลสก็ได้ให้ความโลภลดความโกรธลดความหลงลดก็ได้
อืม เนี่ยมาดูก็มีทางลาดรอบอาณาบริเวณนะเชื่อมโยงไปเกือบทั่วทุกจุดเลยนี่แหละวัดพันสี่ร้อยปีแต่ว่ามีการพัฒนาทำให้ทุกคนเข้าถึงได้
หักไป
ครับในจังหวัดลำพูนเราเนี่ยก็มีแหล่งเรียนรู้เชิงวัฒนธรรมตลอดจนแหล่งที่เป็นงานทางวัฒนธรรมให้ได้มาชมเนี่ยมากมาย ตอนนี้พยายามนะครับรณรงค์ให้สถานที่แหล่งเรียนรู้ก็ดีสถานที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนี่ยให้สร้างอารยสถาปัตย์ให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางนะครับถนนหนทางหรือทางที่เขาจะเดินไปได้หรือว่าเคลื่อนที่ไปได้ที่จะเข้าไปชม รวมทั้งห้องน้ำซึ่งจะอำนวยความสะดวกให้เขาเนี่ยเราก็พยายามนะครับ นอกจากวัดวาอาราม ศูนย์เรียนรู้ต่างๆ หรือหอศิลป์ลำพูนเรามีหอศิลป์สลาเราเหลืองเนี่ยเออเราจะทำยังไงให้มีอารยสถาปัตย์เพื่อให้กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยได้เข้าถึงก็เป็นการแชร์ความสุขและความรู้ให้กับ ทุกๆคน
เราทุกคนนั้นถือว่าเป็นเจ้าของวัดทั่วประเทศ เพราะวัดนั้นเป็นของประเทศชาติ ไม่ใช่ของตระกูล ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเกิดหรือจะทำพิธีอะไรจะถึงกระทั่งตาย เราก็ต้องอาศัยวัดดังนั้นวัดนั้นจึงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทุกคน คนชาวพุทธเรานั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนให้มีเมตตาคือความรัก เมตตายังไม่เท่าไหร่นะ แต่กรุณาคือลงมือช่วย ฉะนั้นอาตมาขอสนับสนุนให้ทุกสถานที่ทุกองค์กร และอาจจะเป็นทุกวัดก็ได้ อย่างน้อยให้มีอารยสถาปัตย์ปรากฏแก่สายตาชาวโลก ต่อไปก็อาจจะสมบูรณ์ขึ้น ฉะนั้นอาตมาก็ขออนุโมทนา กับดอกเตอร์กฤษณะละไลพร้อมทั้งคณะที่ได้มาเยี่ยมชมวัดพระธาตุหริภุญชัย และอาตมาก็จะเพิ่มตามที่ดอกเตอร์กฤษณะท่านบอกไว้ด้วยความเต็มอกเต็มใจ
โลกของเรามีสถิติใหม่เกิดขึ้นทุกวัน สถิติที่จะเปลี่ยนพวกเราให้ไม่เหมือนเดิม ปตท.เร่งปรับกระบวนการผลิต ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เร่งเปลี่ยนสู่ธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เร่งปลูกป่าเพื่อดูดซับก๊าซเรือนกระจก ให้แน่ใจได้ว่าเราจะมีโลกที่ดีขึ้นกว่าเดิม พี ที ที Net Zero เพื่อโลกที่ยั่งยืน
มูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวล ผู้จัดงาน Thailand Friendly Design Expo มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวล ครั้งที่ หก ขอขอบคุณทุกท่าน และทุกองค์กรที่ได้มาร่วมกันจัดงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี รวมพลังขับเคลื่อนเมืองไทย เมืองอารยสถาปัตย์เมืองศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ และเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลครับ
เอ็กซ์โปทั้งหญิงและชาย เชิญแวะมาผ่อนคลาย สะดวกสบายเที่ยวชมช้อปปิ้ง
ร่วมขับเคลื่อนเมืองสุขภาพ เมืองอารยสถาปัตย์และเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล โดยบริษัท ดับเบิลเอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ทูตอารยสถาปัตย์
บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
เยาวชน
โอ อาร์ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน
ของคนรุ่นใหม่
การเคหะแห่งชาติเพื่อคนทั้งมวล กระทรวงวัฒนธรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวล สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือ ทีเซป
อยากเห็นบ้าน
สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
สะดวกปลอด
จังหวัดเชียงใหม่กำลังเดินหน้าสู่ความเป็นเมืองศูนย์กลางสุขภาพระดับนานาชาติ เชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ซึ่งเชียงใหม่ในปัจจุบันก็ได้มีศูนย์สุขภาพ หรือรีสอร์ทเพื่อการฟื้นฟูดูแลสุขภาพสำหรับผู้สูงวัย และผู้ป่วยพักฟื้นเกิดขึ้นมากมาย วันนี้ไปเยี่ยมชม Vivo Bene รีสอร์ทเพื่อสุขภาพ ในสไตล์สวิตเซอร์แลนด์ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่กันครับ
เข้ามาหลินก็เห็นว่าที่นี่มีอารยสถาปัตย์มีทั้งทางลาดนะคะทางเดินที่ไม่มีสเต็ปด้วยนะคะพี่แอ้
ใช่ แล้วก็แต่ละที่เนี่ยวีลแชร์ไปได้สะดวก พี่กำลังเดินเดินอยู่เนี่ยมีชายหนุ่ม
รูปงาม
รูปหล่อ มาช่วยอำนวยความสะดวกให้คำอธิบายเราพบกันเลยพี่ป๋องใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะพี่ป๋องสวัสดีค่
เชิญค่ะพี่ป๋องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
พี่ป๋องพี่ป๋องทำอะไรอยู่ที่นี่
สวัสดีครับ เอ่อผมเป็นผู้จัดการของ Vivo Bene Village นะครับ หลักๆก็คือว่าเราดูแลในเรื่องของเป็นสถานที่ดูแลผู้สูงวัยนะครับ
ผู้สูงวัยอย่างเดียวหรือ
จริงๆได้หมดดูแลทุกคนที่ต้องการการดูแลทั้งหมดเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่เราก็จะมีความเชี่ยวชาญเรื่องของผู้สูงวัยด้วยครับผม
ค่ะ ที่นี่กี่ปีแล้วคะ
ที่นี่เปิดมาปี สองพันสิบสี่ ตอนนี้ประมาณ แปด ปีแล้วครับผม
มีคอมเมนต์จากผู้มาพักอาศัยยังไงบ้างมะ
เออหลักๆลูกค้าลูกค้าเราเป็นลูกค้าต่างชาติส่วนใหญ่นะครับลูกค้าก็จะมีความสุขมาพักกับเราเพราะว่าการดูแลด้วยคนไทยของเราเองนะครับบรรยากาศต่างๆแล้วก็อาหารการกินมีกิจกรรมต่างๆมีการดูแลทุกเนี้ยทำให้ลูกค้ามีความประทับใจแล้วก็กลับมาพักกับเราทุกคนครับผม
ค่ะ ค่ะ สามีภรรยาที่ไม่อยากเป็นภาระลูกหลานแต่มาอยู่ในที่นี่ที่มีลูกหลานร่วมชีวิตดูแล
ครับ ครับ ครับ
ที่นี่พร้อมเลย
พร้อมรับพร้อมพร้อมดูแลทุกคนเหมือนกันครับ
พี่กำลังไปสำรวจอื่นๆมาอีกอ่ะจะอยากถามพี่ป๋องอะค่ะว่าในกรณีที่
ครับ
emergency
ครับ
เราเตรียมอะไรไว้บ้าง
หลักๆนะครับในระบบ Emergency เราจะมีเรียกว่าระบบ Nurse Call System ซึ่งซึ่งซื้อมาจากที่สวิตเซอร์แลนด์เลยนะครับก็จะเป็นระบบเหมือนปุ่มกดนะครับแล้วก็มีระบบที่แขวนที่ที่คอนะครับสามารถกดเรียกพยาบาลมาช่วยดูแลได้ตลอดแต่ว่าหลักๆเนี่ยลูกค้าที่อยู่กับเราเนี่ยส่วนใหญ่จะมีผู้ดูแลอยู่ประกบอยู่ตลอดอยู่ละ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เราจะมีทีมน้องๆผู้ช่วยเนี่ยเขาจะดูแลตลอดนะครับแต่ว่าปุ่มกดเนี่ยเป็นตัวเสริมเพราะตัวหลักจริงๆคือตัวบุคคลตัวพนักงานของเรานี่แหละจะเป็นตัวหลักที่ดูแลอย่างเต็มที่
อืม ส่วนใหญ่เฟอร์นิเจอร์เป็นไม้
ครับ เป็นไม้ใช่ครับผม
อืม
เป็นไม้จากเชียงใหม่หมดเลยนะครับเพราะว่าจะได้รู้สึกอบอุ่นนะครับมีการดีไซน์ไว้ในห้องก็จะไม่มี step เลยนะครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ใช่ครับไม่มี step เลยนะครับจะมี
มีราวจับ
ใช่ครับมีราวจับครับผมแล้วก็ห้องพยายามจะให้มีหน้าต่างใหญ่ๆกว้างๆให้มีแสงเข้ามา
เรียบร้อยสมบูรณ์ โอ้ชอบจังส่วนห้องน้ำมีราวจับหมด
ครับ ตัวกระจกเนี่ยครับสามารถจะปรับได้ก็คือว่าเราจะตั้งที่หรือว่าถ้าเกิดให้วีลแชร์เนี่ยสามารถจะทำให้ปรับจะได้เห็นมุมได้ด้วยอันนี้เป็นฟังก์ชันที่เราคิดไว้
อืม ได้ค่ะ โอ้โหพี่ประขาเราดูภายในบ้านเรียบร้อยแล้วหลิน
ครับ
นะคะภายในห้องห้องน้ำเราสำรวจหมดละ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมี
อยากอยากดูอ่ะ
Wellness Center ของเรานะครับก็จะมีในส่วนของ Beauty Salon เพราะเราถือว่า
อุ๊ยชอบ
ครับถือว่าจะอาจจะสูงวัยแต่ว่าอยากจะ
<laughs> สวย
สวย
สวยทุกคนอยากดูดีนะครับ
หล่อ
อา
แล้วเราก็จะมีในส่วนของห้องนวดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีซาวน่าแล้วก็มีในส่วนของห้องออกกำลังกายด้วย
มาพักทั้งทีเนี่ยยังได้สวยยังได้อวดลูกอวดหลานอวดสังคมแล้วอวดเพื่อนร่วมห้องได้นะคะที่นี่
ค่ะ
vivo Bene
ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
ดอยสะเก็ด เชียงใหม่ค่ะ
นี่แหละครับ vivo Bene Resort เพื่อสุขภาพในสไตล์สวิตเซอร์แลนด์ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมขับเคลื่อนประเทศไทย สู่เป้าหมาย Medical Hub เมืองศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติของไทยในเวทีโลกครับ